ตือนแล้ว ก็คือถ้าถามก็คือเอาเข้าหลุมเลย เอาเข้าหลุมเลย มันเข้าใจฟีลลิ่งนะเหมือนกันแหละถ้าสมมุติว่า นึกถึงแบบเดียวกันคือถ้าสมมติฟอร์ดไลท์อย่างเงี้ยขายกำลังขายข้าวขายอะไรอยู่แล้วมันก็มีแต่คอมเมนต์ไปถามพี่แพรรี่ไปไหนพี่แพรรี่ไปไหนเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยกูก็ขายของอยู่มึงจะมาถามหาคนนู้นคนนี้ในไลฟ์กูเพื่ออะไร ถามแล้วมันได้อะไรแค่นั้นแหละ มันไม่ได้ประโยชน์จากการมารู้ว่าแฟนคนอื่นไปอยู่ไหนทำอะไร มึงจะรู้ไปทำไม ก็ไปกดติดตามเขาสิเขามีช่องทางอยู่ก็ไปกดเลย ทุกแพลตฟอร์ม TikTok นางก็มี จะได้แบบ ไปถ้าเป็น FC จริงอะเขาต้องตามไงก็รู้ความเคลื่อนไหว ขอรบกวนแบบ รบกวนเข้าใจความรู้สึกดิฉันด้วยนะคะ ขอรบกวนนิดนึง รบกวนเข้าใจด้วยว่า <laughs> ใช่ไหมคะแล้วดิฉันก็ไม่ได้ด่าอย่างเดียวดิฉันก็แบบ ดิฉันไม่ได้ด่าอย่างเดียวดิฉันก็แนะนำด้วยว่า วิธีการคืออะไร น้ำฝนไปงานศพครูกันลูกเดี๋ยว สั่งพวงหรีดก่อน น้ำฝนสั่งพวงหรีดให้แม่หน่อยสิเอาร้านดังๆมา ในจันทบุรีอ่ะไป เดี๋ยวเอาพวงหรีดไป เขาศพไว้ไหนเนี่ยเอาไว้วัดใช่ปะ ไปสักคืนหนึ่ง ไปงานศพอาจารย์ค่ะทุกคน ไปงานศพอาจารย์หน่อย เอกราชจะมีให้ใครคมขี พวงหลีดพัดลมเหรอ ตกใจไม่พี่ก็ตกใจเหมือนกันแล้วคนเอาภาพครูไปลงสงสารเขา ไม่น่าเอาภาพอย่างนั้นไปลงเลย ไม่น่าเอาภาพแบบนั้นไปลงอ่ะต่อให้เขาคว่ำหน้าก็ตามเหอะ สงสารครูเขา คนเราไม่อยากให้ใครเห็นเราตอนที่มันดูไม่โอเค ครูเขาน่าจะเป็นอาการเขาน่าจะกำเริบอ่ะ เขามีโรคประจำตัวเนาะครูสุชาติอ่ะ แล้วหน้าหนาวด้วยไงหน้าหนาวด้วยมันอาจจะอาการชักทุกคน หน้าหนาว พี่ชวนอีจ๊ะแล้วนะ พี่ชวนอีจ๊ะแล้วน้ำฝนเดี๋ยวว่ากันวันไหนว่ามาเลย พี่ยังอยู่อยู่ถ้าพี่ไม่ได้ไปไหน28 29ได้ ไปสักคืนนึงไปธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละไม่ต้องแต่งตัวหรอก ไปธรรมดาธรรมดา ลมหนาวมาแล้วค่ะลมหนาวมาแล้ว เติมพุง สวนผึ้ง ไปมืดแล้วไหนคุณนายล่ะ มืดแล้ว อากาศเย็น มืดแล้วค่ะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องกลับละ มืดแล้ว เดี๋ยวอันจะขายสัก2 ทุ่มนู่นทุกคนเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนทำอะไรก่อน ทำนู่นทำนี่ไหนกุญแจรถ ดูดิ6 โมงแล้วมืดเลยอ่ะ6 โมงแล้วมืดเลย ไม่เสร็จหรอกค่ะปลายปีไม่เสร็จหรอก นู่นแหละกลางปีหน้ากลางปีหน้า กลางปีหน้าจ้าเสร็จ ตอนนี้ก็ อย่างนี้ไปก่อน
อ่ะแล้วตามเดินกลับอะ
แล้วมึงไม่เอารถเอาอะไรมาไอ้ตะมึง
เอามารถเธอไป
ฮะ
เอารถเธอไป
ไม่ใช่ตอนมันมาไง
เออ
ตอนมาทำไมไม่เอารถมางง
เมื่อกี้ก็ไม่บอกเขา อันแม่ก็กลับก็เธอด้วยน้อยนี่ครับ
มันเดินไปได้
คือก็ใจ
ไปเถอะเนี่ยไปกับมันอะขี่รถตามเดินมันเดินไปแหละ อากาศเย็น
ก็ไม่ให้บอกหัวชาติด้วย
มันอยากเดิน มันอยากเดินให้มันเดินไป มันแข็งแรง ไปเดี๋ยวตามไป อากาศเย็น อากาศแบบนี้สิ่งที่ควรทำก็คือ ไม่ก่อไฟแล้วก็แคมปิ้ง นอนอีกแล้วเหรอ นอนอย่างเดียวเลยเหรอชีวิต จะนอนอย่างเดียวเลยเหรอคะชีวิตอะ สิ่งที่ควรทำคือก่อไฟแคมปิ้ง ใช่ก่อไฟและแคมปิ้ง หาอะไรร้อนๆมาดื่ม ดื่มแบบนมร้อนอะไรอย่างเงี้ย ดื่มแบบนมร้อนสักแก้วนึง หรือไม่ก็ชาร้อนๆ ขอโทษนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นกรดไหลย้อน อีมาร์ อีมาร์ เดี๋ยวโดน มืดแล้ว มืดแล้วค่ะทุกคน เดินหน่อยเดินหน่อย ใช่ทรมาน ไม่เป็นนู่นก็เป็นนี่ร่างกาย เป็นไปตามกาล มีความแก่ชราเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ชราไปได้ กาวิคอนกาวิคอนเหรอคะ กาวิคอนกินดีเนาะ ไป กาวิสคอน จันทบุรีอากาศเย็นแล้วค่ะพี่ เนี่ยดิฉันเดินเล่นอยู่เนี่ย เดินเล่นอยู่หน้าบ้าน เดินเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ย มืด นึกถึงตอนมาอยู่นะติดไฟโซลาร์เซลล์ดีกว่า แสงไฟโซลาร์เซลล์นู่นนี่นั่น สว่างก็จะน่าอยู่ สว่างมันก็จะน่าอยู่ แสงไฟสว่างไสว เดี๋ยวก็จะได้ย้ายเต็นท์ออกละ อีเต็นท์นี่เกะกะมาก เพราะว่าฉาบหมดแล้ว ไปทุกคน กลับบ้านกันดิฉัน